สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วสงสัยกันไหมคะว่า ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ความอบอุ่นกับเราทุกวันเนี่ย จริงๆ แล้วมันร้อนขนาดไหนกันนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงความร้อนของดวงอาทิตย์ เราต้องแบ่งเป็นส่วนๆ ค่ะ เริ่มจากใจกลางหรือที่เรียกว่าแก่นกลางกันก่อนเลย ตรงนี้เป็นส่วนที่ร้อนที่สุดแบบที่เราจินตนาการไม่ถึงเลยล่ะค่ะ อุณหภูมิสูงถึงประมาณ 15 ล้านองศาเซลเซียส ร้อนจนทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งก็คือแหล่งพลังงานทั้งหมดของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ทีนี้ขยับออกมาที่พื้นผิวของดวงอาทิตย์ ที่เรามองเห็นเป็นแสงสว่างต้า ส่วนนี้เรียกว่า Photosphere ค่ะ อุณหภูมิจะลดลงมาหน่อย แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันเย็นนะคะ เพราะตรงนี้ก็ยังร้อนถึงประมาณ 5,500 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ร้อนกว่าเตาอบที่บ้านเราเป็นพันๆเท่าเลยค่ะ แค่เศษเสี้ยวเล็กๆของดวงอาทิตย์ ก็สามารถหลอมละลายทุกสิ่งบนโลกได้ในพริบตา แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ชั้นบรรยากาศรอบนอกสุดของดวงอาทิตย์ ที่เรียกว่าโคโรนาค่ะ ทั้งๆที่อยู่ห่างจากแก่นกลางออกมาตั้งไกล แต่กลับมีอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นไปถึง 1-2 ล้านองศาเซลเซียส ร้อนกว่าพื้นผิวซะอีก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงศึกษาหาสาเหตุกันอยู่ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ ดวงอาทิตย์ร้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่แก่นกลางที่ร้อน 15 ล้านองศา พื้นผิวที่ร้อน 5,500 องศา ไปจนถึงชั้นบรรยากาศโคโรนาที่ร้อนนับล้านองศา ความร้อนมหาศาลนี้เองที่เดินทางข้ามอวกาศมาให้พลังงานและความอบอุ่นกับโลกของเราทำให้สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาได้ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทึ่งไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ครั้งต่อไปที่มองดวงอาทิตย์ อย่าลืมใส่แว่นตากันแดดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ